กล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่มาดูคลิปผมอีกครั้งนะครับวันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดบนแพ ครั้ง ที่ 5 แล้วกัน อันนี้ก็ของที่ผมสร้างไปก่อนปิดคลิปใช่ไหม ตรงเนี้ย หายไปถึงยาวถึงนู่นอะ ลืมเซฟ แต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็ไม่หายหมดนะ แค่หายแค่ไม้อันนี้ก็เก็บของก่อน ของข้างๆที่จะเยอะนะ สร้างไว้เผื่อไว้ ตอนนี้ผมก็เวล20กว่าแล้วผมไปรู้สึกไปล่าสลามไปกินอย่างอร่อยเลยนี่เดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้ สวนผมนี่สวนผัก ในคลิปนี้ผมจะพา ไปเกาะครับอย่างนี้ แต่ถ้าจะไปเกาะ เดี๋ยว เอาลืมไป เดี๋ยวต้องทำสมอนี่ก่อนแป๊บนึง สมอใช้อะไรครับบ้างนะ สมอใช้เชือก10ไม่ยากเดี๋ยว นี่10พอดีเป๊ะ ครับมาเลยสมอ เอามาเลยครับนี่สมอ มาวางไว้ตรงนี้ ทิ้งมันลงไป สิ่งที่เราต้องเตรียมไปในเกาะนั้นใช่ไหม ของพวกนี้ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว ธนูสร้างไว้อันนึง ส่วนลูกธนู30เพียงพอแล้วล่ะ ส่วน pickaxe นี่สร้างไปสัก2อันน่าจะพอละ น่าจะพอละกันประมาณสัก20ไม่ดี สัก2อันพอละ ส่วนขวาน2อัน อันนี้ได้มา4ส่วนนี้ทิ้งไปหาง่ายแล้ว ส่วนไฟ เก็บไว้กับตัวลูกธนู อันนี้ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน ส่วนผ้าทิ้งเลย ทางน้ำทิ้งเลยหัวสลามจากการล่าเอามาทิ้ง มันกับอันนี้2อัน น่าจะพอแล้วล่ะ เดี๋ยวตรงนี้เก็บอาหารไว้ก่อน เก็บตรงนี้เอาพวกผักไปกินดีกว่า ส่วนน้ำกินกับพวกผักก็ได้น่าจะพอแล้วล่ะมา ของพร้อม ลูกธนูก็ดีละ ก็ขอไม่ได้ใช้แน่นอน ค้อนเอาหอกกับขวาน และ pickaxe นะ pickaxe ทำมาจาก เหล็ก เราจะไปเกาะนี้กัน อันนี้ดูโฆษณาเพื่อเอาการนี้ไปแล้วกลับ ไปแล้วกลับได้ครั้งเดียว ไป แล้วก็มาถึงเกาะแล้วนะ นี่ก็มีหัวสลามด้วย ก็รู้สึกเหมือนไม่มีความแตกต่าง เดี๋ยวขึ้นจากน้ำก่อน อ่ะ ตัวไหม เอ้า อาหารกินก่อน เดี๋ยวตาย กินของว่างหนึ่งเส้นพาก่อน โอ้โห หมู เกมนี้มีเกาะไหมอ่ะ มีไหม ไม่มีหรอกมั้ง เดี๋ยว อันนี้หิน น่าจะหินแหละ อันนี้ขุดได้ไหม ไม่ได้ พืชตัวนี้เก็บได้ สาหร่ายเหรอ อันนี้เก็บได้ เก็บไม่ได้เปิดอ่ะ อันนี้เอาค้อนมาทุบ นึกว่าค้อนเรายังไม่โหดพอ อันนี้น่าจะเป็นฐานนะ ฐานจริงด้วย มีอะไรให้เก็บตรงนี้อีกไหม อันนี้ดอกไม้ ตักน้ำก่อน อันนี้มีกล่อง เครื่องสแกน อันนี้ก็โน้ต อาหารเราก็เอามาน้อยด้วยดิ ลืม ท่านี้ก็พอแล้วมั้ง เนื้อหมูอ่ะ ทำไมกินไม่ได้ ยังงงอยู่เนี่ย อันนี้ เก็บไม่ได้ ของเกมเหรอ ก็ไม่ได้เต็มนี่ อ๋อ อันนี้ถังน้ำมันใช่ไหมอ่ะ ตัวนี้มีให้ปีนด้วย เดี๋ยวไปปีนก่อน มันน่าจะไม่มีสลามน้องเนาะ ไม่มีใช่ไหม อันนี้ให้จับ ตักน้ำเราตักน้ำมันได้ไหม ไม่ได้ ก็ไม่มีอะไรตรงนี้ มีกวางอยู่ตรงนู้น กวางน่าจะฆ่าเรามีลูกธนูตั้ง50กว่าดอก เดี๋ยวเราว่ายมาดูตรงนี้ก่อน ตัวนี้สลิงเหรอ เป็นเชือกใหญ่ๆ มีกระแสน้ำกระทบด้วย ตรงนี้บันไดเราต้องปีนขึ้นไปก่อน ขึ้นไปได้ไหม มีบันไดจะปีนไม่ได้นะ โอ้ย เดี๋ยวว่ายขึ้นฝั่งก่อน ใกล้ถึงแล้ว โอเคถึง สิ่งแรกเราก็ต้อง เดี๋ยว ขึ้นได้อยู่ ส่วนกวางพวกนี้มันอันตรายนะ เอาตีหินตีหิน ตกลงโดนไหมเนี่ย โดนไม่โดนเนี่ย โดน โดน โอเค มันตายละ อุ้ย กินอาหารเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ผ้า โอ้ นี่ มีสาวคู่รักคนหนึ่งกอดกันก่อนลาโลกตรงนี้ โอ้ แล้วตรงไหนมีให้เก็บอีกไหม โอ้โห รถถัง ว่ายดูก่อน มีอะไรน่าเก็บไหม ข้างในรถถังนี่ น่าจะให้ปืนแล้วนะ มีปืนไหมเกมเนี้ย อยากได้ปืนมาเล่นนะเนี่ย ตรงนี้ล่ะ น่าจะไม่มีอะไรเหมือนกันนั่นแหละ เดี๋ยวต้องเช็คทุกซอกทุกมุมก่อน ไม่มี ดังนั้นก็เข้าไปดูในเต็นท์ตรงนั้นเลยแล้วกัน ตรงนี้มีดอกไม้ต้นไม้ตรงนี้ เก็บได้อย่างเดียว ถังน้ำมัน ไอ้ตัวนี้เก็บได้ ดอกไม้นี่เก็บไปทำอะไรไม่รู้ อันนี้ถ่าน อันนี้ก็เก็บไม้แล้วกัน ต้นละหนึ่งไม้อ่ะ นี่ ในนี้มีอะไรให้เก็บไหม เอา แล้วจะออกยังไง ต้องออกตัวนี้ คลังอาวุธก็ไม่มี อันนี้โน้ตอะไร โอเค ความหมายของมัน อุ้ย ธนูมันจะพังแล้วดีกว่า คาบได้ไหม คาบได้ ฟางก็เปลี่ยน กวางนี่ก็เกือบฆ่าเราตายแล้ว ตอนผมไปแอบเล่นมา 2 นัดแตกเลย มีอะไรให้เก็บไหม ตรงนี้มีประตู เปิดไม่ได้ ต้องการอะไร ระเบิดเหรอ เดี๋ยว ในคลิปหน้านี้ เดี๋ยวเอาระเบิดเลยเนี่ย ยัดตรงนี้เลย ไม่เปิดนี่ขอให้รู้ไปในนี้มีอะไร มีกล่องแล้ว มองไม่เห็นนะ นี่กล่องตัวเนี้ย กล่องกระสุนตรงนี้ กล่องอะไรไม่รู้ เอ้ย ตรงนี้เก็บได้ ท่อนไม้ หอประภาคาร เดี๋ยวเราต้องรอของเรามีเนี่ย อันนี้หลุมอะไรเนี่ย ขี้สัตว์ มีอะไรทุบไหม มันทุบไม่ได้เหรอ ทุบไม่ได้ ดอกไม้เก็บไป ไม่มีอะไรเลยเหรอ กล่องลับ อันนี้ไม่รู้ว่ากล่องลับอยู่ตรงไหนเนี่ยนะ โอ้ย ขออภัย ตามหน่อย อันนี้เก็บผักอะไรหมด ทางนั้นก็มันก็มี2ชิ้นที่เราต้องไปหาแต่เราหาไม่เจอแล้วก็ หาเก็บพวกผักอะไรก่อนละกัน มีไหม มีไหม ไม่มีเนี่ยกลับแล้วเนี่ย กลับไปแบบมือเปล่า ไม่มีอะไรเลย มีแค่ผัก ใช่ไหม อันนี้คนคู่รักเนี่ย มันน่าจะทิ้งจดหมายตรงนี้นะ ไม่มีอะไรเลย นี่มีอะไรเราเก็บเลย หินอะไรก็ไม่มี อ๋อ ตรงนี้มีหิน อ่ะ พี่เอกฟัง โอ้ย เป็นไรเลยพี่เอกอันใหม่ นี่หินมา2ตรงนี้มีหินอีก มีตรงนี้ฐาน ในฐาน ดอกไม้ ตรงนี้ก็ดอกไม้ หมดแล้วล่ะ หมดแล้วล่ะตรงเนี้ย บริเวณนี้หมดละ ไปดูฝั่งนั้นกัน ตรงนี้เก็บได้ไหม ไม่ได้ ฝั่งนี้ดูโดยรอบแล้วไม่มีอะไรเลยนะ อยู่ไหน ไม่มีแล้ว กลับ น่าจะไม่มีอะไรฝากเราก็กลับเลยแล้วกัน เดี๋ยวกลับแบบเร็วๆ ไต่ตรงนี้ ค่อยเร็วขึ้นหน่อย เร็วกว่านี้ก็อยู่ตรงนั้นแหละ ขี้เกียจ ขึ้นตรงนี้ วิ่งไปเลยยาวๆ กลับเกาะเลยแล้วกันเลย แต่ตรงนั้นดำๆอะไรน่ะ บั๊กของเกมมั้งเอ้ยแต่อยากรู้จริงๆว่า กรอบพวกนี้เราสามารถสร้างบ้านได้ไหม ช่างมันกดผิดก็กดผิด เรากดผิดไปนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยเราก็ได้ของมาแล้ว แล้วประตูนั้นรู้สึกว่ามันต้องใช้ระเบิดนะ ของพวกนี้ก็ ให้เก็บเกี่ยวแล้ว อันนี้มันฝรั่ง แต่ที่ผมอยากครับ อันนี้มะพร้าวยังไม่เจอเลย ธนูอาบยาพิษหอก อันเนี้ย เศษเหล็กเราก็ต้องมาทำอะไรนะ อยู่ไหนนะ เตาหลอม เตาหลอมมี22อันนี้ที่ปลูกต้นไม้ อันนี้น่าจะปลูกนะ ได้ทั้งไม้ด้วย พอดีจะได้ฟาร์ม มันง่ายต่อการที่จะทำ โอเค แล้วก็เดี๋ยวทำการปลูกผักสวนครัวแป๊บ โอ้โห เก็บผักจนเวลอัพอ่ะ นี่แหละ การปลูกผักสวนครัวที่ดี นี่มันฝรั่งเยอะมาก ใส่แม่งให้หมดเลย เยอะ เยอะจนแบบเอาไปทิ้งได้เลย แต่ก่อนเราต้องการของกินนะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วใช่ไหมเนี่ย มันเผา แต่อันนี้ไม่ข้อเสียอะไรนะไหม กินแล้วหิวน้ำ ก็สมจริงนะ กินแล้วหิวน้ำ เรากินมันพวกนี้ก็รู้สึกก็หิวน้ำแล้วล่ะ เอาของเต็ม พวกดอกไม้อะไรเนี่ยน่าจะสกัดได้นะ สกัดเป็นสีอ่ะ น่าจะใช่นะ อันนี้ของเต็ม ลืม ในนี้ก่อน ดอกไม้ในนี้ ถ่านไว้ในนี้ก่อน ใบไม้นี่ก็ไปนี่ก่อน ส่วนอื่นๆ อันนี้ไม้เก็บไว้ตรงนี้ คือส่วนของมัน ส่วนของมันอยู่ตรงนี้ อันนี้อะไร อันนี้จะอันนี้น่าจะเป็นเศษเหล็ก ไว้ตรงนี้แหละ อันนี้ผ้ามาวัดกองเลย ไม่รู้จะไปทำอะไรกับมัน เก็บอันนี้ไว้ก่อน วันนี้ที่เก็บอาหาร นี่ปลูกผัก นี่ของกินไว้ตรงนี้ก่อน โอเค แล้วก็ เอานี่เก็บก่อน โอเค หมดละ ภารกิจเราก็น่าจะสร้างอะไรนะ อันนี้ไงแปลงสี เนี่ยใช้ดอกไม้จริงด้วย อันนี้ใช้กาว อันนี้น่าจะเปลี่ยนสีไม้นะ อันนี้ระเบิด ระเบิดแบบ ใช้ขวด เชือกสอง ปลากระเป้า ปลาทอง แล้วปลาโคตรทอง แล้วกล่องวับมาต่อหน้าต่อตา เก็บ เก็บ เอ้ย แน่พร้าวแล้ววะ มะพร้าวน่าจะเป็นต้นไม้นะ อย่างนี้ก็ได้เวลาสร้าง ได้เวลาสร้างแล้วนะ ใช้อะไร ใช้ไม้ 15 ตะปู 25 ส่วนเราจะทำลายนี้ไปก็แล้วกันนี่ อย่างนี้แตกไปเลย โอเคนะ เอ้ย เดี๋ยวอยากกินเนื้อปลาสลาม เนื้อหลาม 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 อยู่ไหน เก็บไว้ในกล่องไหนอะ ไว้จะกินโชว์หน่อย กินโชว์หน่อย กินโชว์หน่อย นี่ไงเนื้อหลาม ถ้าอยากฆ่าปลาสลามได้คุณต้องมีหอกนี้ก่อน นี่หอก หอกอะไรนะ หอกหิน หอกหินหรือหอกเหล็กกันล่ะ โอ้ย อยู่ไหนนะ เราเคยปิ้งไว้นะ อ๋อ จำได้ละ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ เนื้อสลาม กินเข้าไป เดี๋ยวมุมมองนี่ มุมมองนี้ อร่อย น่าดู หน้าตาดูแบบ ไม่อยากพูด เดี๋ยวมันไม่สุภาพ เอามานี่ละ หน้าตาดูอร่อยดี มันฝรั่งเก็บได้แค่ 10 อันนี้มันฝรั่งที่โตแล้วก็เก็บ อัพเวลเร็วที่สุดแล้วนี่ ก็เก็บผักอะ เวลขึ้นแบบ ขึ้นเยอะมากอะ แล้วผมนี่แหละ ผมเลยปลูกผักเยอะๆไว้ อะไรเมื่อกี้อะ ปลูก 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 ปลูกเข้าไป ปลูกเข้าไป อันนี้เร่งกระ จะเริ่มจาน โอ้ ลิ้นพัน ไม่ต้องสนใจหรอก นี่ เก็บอันไหนนะ ดินก็ไม่มี ต้องใช้ไม้ตะปู ต้องใช้ไม้ตะปูนะครับ อยู่ใส อยู่ใส ไม้ ตะปูนี่ครับ เองก็ได้ 24 ได้แค่อันเดียว ปลูก น่าจะปลูกไว้กับใกล้ๆกับต้นผักตรงนี้นะ ตรงนี้ น่าจะดีแล้วล่ะ ถ้าไม่ปลูกใกล้กับไอ้จอร์ดเกินไป ปลูกใกล้กับจอร์ดเกินไปนี่เรียบร้อยหายเลย ก่อนหน้าต้องหาดินก่อน ดิน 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 มาเสี่ยงดวงกันถ้าว่าจะได้ดินไหม ไม่ ไม่ได้ ยังไม่ได้ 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 ได้แค่เมล็ด ยังไม่ได้ดิน ได้มะพร้าว ไม่ได้ดิน ฉะนั้นก็ เพื่อประหยัดเวลาแล้วกัน ผมจะหาทำอันนี้สักประมาณ เท่าไหร่วะ เดี๋ยวหาดินก่อน น่าจะนานอย่างนั้นแล้วผมขอตัดคลิปไปหาดินเจอแล้วกัน โอ้โห หาตั้งนานแล้วยังหาไม่เจอ หายังไม่เจอเลย หาจนจะเวลประมาณ22แล้ว เริ่มจะขี้เกียจหาแล้วนะ ไม่เจอสักที กล่องเนี่ย กลมๆนี่แหละ ไม่เจอเลย ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ โอ้โห เก็บกล่องตรงนี้ จึ๊บ ไม่ถึง ท่านั้นก็ระหว่างรอของมาติดตรงนี้ เราจะมาสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ไม่ได้ เราจะมาสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ แถวตรงนี้แหละ ริมนี้แหละ ก่อนที่จะสร้างก็ต้องทุบไม้ตรงนี้ออก นี่ตัวให้หมด สิ่งที่ควรที่จะทำคือผนังบ้านก่อน แต่เชือกไม่มีอีกแล้ว โอ้โห จน ได้24 ผนังบ้านใช้เชือก3ก็แรกย้ายเตียงก่อน เมื่อไหร่จะนอน เมื่อไหร่จะนอน ย้ายเตียง ย้ายเตียงอยู่ประมาณนี้แหละ ส่วนของตรงนี้ก็ไปอยู่กับเพื่อนมันไป ตรงนี้ นี่ ของไปอยู่กับเพื่อน ตรงนี้ก็ถอยไปนิดนึง เดี๋ยวพี่หลามกิน เอาตรงนี้ ไม่เกะกะ นอนอีก นอนให้เช้าๆเลย ตรงนี้แหละ ต่อไปก็ผนังตรงนี้ ไม่ดิ ตรงนี้ต้องเป็นหน้าต่าง ให้เห็นมุมสวยๆ หน้าต่าง หน้าต่างบานหนึ่ง ของหมด ตรงนี้ต้องย้ายโต๊ะนะ ย้ายมา ย้ายมาอยู่ตรง นี้หนึ่งช่อง ตรงนี้สองช่อง ประมาณตรงนี้ ได้อยู่เนาะ เดี๋ยวตรงนี้ต้องทำเป็นหน้าต่างตรงนี้ เดี๋ยวกระโดดขึ้นตรงนี้ก่อน หน้าต่าง มุมไหนดี มุมนี้แหละ ส่วนโต๊ะตรงนี้ เอามาติดกับตรงนี้ เห็นบรรยากาศอันสวยงามอยู่ตรงนี้ ติดตรงนี้พอดีเลย ประมาณนี้ ต่อไปก็กำแพง ติดตรงนี้ ต่อเติมบ้านหน่อย บ้านรู้สึกมัน นี่ยิงแฟร์ไปเลย ต่อไป เอาตรงนี้หน่อยนิดนึง ไม่ได้ดิน ดินไม่ได้ ดินไม่ได้ ไม่ได้ดิน ดินยังไม่ให้เลยสักก่อน ดิน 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 ดินไม่ได้เลยสักก้อนเลยนะ ตรงนี้ ตู้ปลา ประมาณนี้แหละ ดูดีขึ้นแฮะ ส่วนกล่องเหรอ กล่องเอามาหันไปทางนี้ กล่องหันมาทางนี้ จัดไปแบบนี้ก่อน มาติดติดกันตรงนี้โอเค ตรงนี้ก็มาติดเหมือนกัน ห่างๆกันหน่อย ให้มันดูสวยงาม มุมไหนดี โอเค ได้แล้ว ไม่เจอ ถ้าผมไม่เจอแล้วก็เอาไว้ในคลิปหน้าแล้วกัน คลิปหน้าน่าจะต่อเติมบ้านนะ ต่อเติมบ้านเยอะเลย ตรงนี้จะย้ายไปข้างหลังตรงนั้น ส่วนต้นไม้ตรงนี้จะอยู่ไปอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นบ้าน ตรงนี้ที่เก็บของเรา เราจะเก็บทีหลัง ถ้านั้นก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย เนาะ ก็ไปเจอคลิปหน้ากัน ไว้เจอกันใหม่นะ